สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับอันตรายของผงชูรสกันครับ ผงชูรสที่โฆษณากันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนั้นไม่มีประโยชน์ทางโภชนาการแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำยังอันตรายอย่างใหญ่หลวง มาดูกันว่าอันตรายจากผงชูรสนั้นมีอะไรบ้าง ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ และผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ได้ระบุว่าอันตรายของผงชูรสนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อันตรายที่เกิดจากเกลือโซเดียม กับอันตรายที่เกิดจากตัวผงชูรสสำหรับอันตรายที่เกิดจากเกลือโซเดียมนั้นเนื่องจากผงชูรสมีโซเดียมที่มาจากโซดาไฟเป็นองค์ประกอบสำคัญเช่นเดียวกับเกลือแกง แต่อันตรายกว่าเกลือแกงตรงที่เกลือแกงใช้เพียงนิดเดียวก็รู้สึกว่ามีรสเค็ม แต่ผงชูรสใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่ามีปริมาณโซเดียมสูง เพราะไม่มีรสเค็มให้รับรู้ ผงชูรสมีพิษร้ายของโซเดียมแฝงอยู่อย่างมิดชิด ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้ภูมิต้านทาน หรือภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ถึงแม้ผงชูรสจะไม่ทำให้ใครเป็นเอดส์แต่มันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่องได้ ยิ่งถ้าคนเป็นเอดส์ทานอาหารที่ใส่ผงชูรสมากๆ ยิ่งมีสิทธิตายเร็วกว่าที่ควรจะเป็น สอง ทำให้เกิดการตกค้างในสมองเด็ก เมื่อโตขึ้นจะกลายเป็นคนปัญญาอ่อน ในปัจจุบันมีเด็กปัญญาอ่อนเพิ่มขึ้นเรื่อย นับตั้งแต่มีผงชูรสแพร่หลายในประเทศ นอกจากนี้ผงชูรสยังทำให้เด็กทารกเกิดอาการชัก ซึ่งบางครั้งแพทย์ไม่รู้สาเหตุ ทำให้รักษาผิดพลาดได้ ไม่เพียงเท่านั้น ผงชูรสยังเป็นอันตรายต่อหญิงมีครรภ์ทำให้ร่างกายบวม และยังเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์และทารกแรกเกิดด้วย สาม ซ้ำเติมผู้เจ็บป่วยด้วยโรคต่าง เช่น โรคไต ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ นั่นคืออันตรายจากโซเดียมที่อยู่ในผงชูรส ส่วนอันตรายจากตัวผงชูรสนั้นยังมีอีกมากมายจนหลายคนคาดไม่ถึง นั่นคือ หนึ่ง ทำให้เกิดอาการแพ้ เช่น รู้สึกชา และร้อนวูบวาบที่ปากลิ้น ใบหน้า โหนกแก้ม ต้นคอ หน้าอก บางคนมีผื่นแดงขึ้นตามตัว แน่นหน้าอก หัวใจเต้นช้าลง หายใจไม่สะดวก จนเป็นที่รู้จักและขนานนามอาการแพ้แบบนี้ว่าโรคแพ้ผงชูรสในภัตตาคารจีน สอง ทำลายสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโต และระบบสืบพันธุ์ของร่างกาย ทำให้เติบโตช้า ปัญญาอ่อน ระบบสืบพันธุ์ผิดปกติ เป็นหมัน อวัยวะสืบพันธุ์เล็กลง ทั้งขนาดและน้ำหนัก สาม ทำลายระบบประสาทตา สายตาเสีย หรือตาบอด โดยเฉพาะในสัตว์ทดลอง ยิ่งอายุน้อยจะยิ่งเกิดผลร้าย สี่ ทำลายกระดูกและไขกระดูก ซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตเม็ดเลือดแดง ทำให้โลหิตจาง ห้า ทำให้วิตามินในร่างกายลดลง โดยเฉพาะวิตามิน บี หก ซึ่งแก้โรคแพ้ผงชูรสได้ หก เป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง เจ็ด ทำลายระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เป็นโรคประสาทได้ง่ายขึ้น แปด เปลี่ยนแปลงโครโมโซม ทำให้ร่างกายผิดปกติ เช่น ปากแหว่ง หัวแหว่ง จมูกมิ่น แขนขาพิการ ผงชูรสนั้นมีอันตรายในรูปแบบของการสั่งสมในร่างกาย อาจไม่เห็นพิษภายในทันที แต่เชื่อถือว่าถ้ากินเข้าไปเยอะ กินเข้าไปทุก ผลของมันต้องแสดงออกมาในวันใด ก็วันหนึ่งในอนาคต อย่างแน่นอน ทางที่ดี ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อน ลดละเลิกผงชูรสให้ได้มากที่สุด ถ้าออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน อย่าอายที่จะบอกคนขาย หรือพนักงานเสิร์ฟว่าไม่ใส่ผงชูรส และถ้าทำอาหารรับประทานเอง ขอให้เชื่อรสมือตัวเอง มากกว่าเชื่อโฆษณา จงมั่นใจเถอะว่าอาหารที่ปราศจากผงชูรสนั้นดีกว่าแน่นอน โดยเฉพาะดีต่อสุขภาพของคุณ และครอบครัวคุณในระยะยาวได้แน่นอนครับ ขอขอบคุณมากครับที่รับชม และรับฟัง ชอบก็กดถูกใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ